อ่ามาถึงกลุ่มยาอมก็แล้วกันนะคะ ยาอมแก้เจ็บคอในช่วงของการตั้งครรภ์เนี่ยถ้าเป็นกลุ่มสมุนไพรสามารถใช้ได้ค่อนข้างเกือบทุกตัวเลยค่ะที่เป็นยาเม็ดอมนะคะเพราะว่าไม่ได้มีผลเสียอะไรแล้วก็เป็นยาที่ช่วยให้รู้สึกเรียกว่าเย็นคอเป็นการใช้เฉพาะที่ไม่ว่าจะเป็นยาอมสมุนไพรนะคะเป็นสเต็ปซิลนะคะหรือเป็นไมบาซินจริงๆก็ใช้ได้นะคะเพราะว่าเราใช้ระยะสั้นอยู่แล้วนะคะเพียงแต่ถ้าหากว่าเราเจ็บคอเยอะเราอาจจะมีเรื่องของคออักเสบที่เป็นการติดเชื้อร่วมด้วยนะคะถ้าเป็นแบบนั้นนะคะแนะนำว่าควรที่จะไปตรวจแล้วก็รับยาปฏิชีวนะแบบรับประทานมากินร่วมด้วยจะช่วยให้หายเร็วขึ้นนะคะเราไม่ควรที่จะอมยาไปเรื่อยๆนะคะถ้าเกิดเจ็บคอแบบไม่ติดเชื้อเนี่ยอมยาอมสักสามวันไม่เกินห้าวันควรหายแต่ถ้าเกิดเกินสามวันห้าวันไปแล้วแปลว่าเนี่ยเริ่มมีการติดเชื้อละการใช้ยาปฏิชีวนะคือสิ่งที่จำเป็นนะคะเพราะว่าถ้าหากว่าเราปล่อยให้มีการติดเชื้อนานๆไม่รักษาเนี่ยการติดเชื้อมันจะรุนแรงมากขึ้นแล้วก็อาจจะส่งผลกระทบนะคะทำให้เกิดการคลอดก่อนกำหนดได้ค่ะเพราะว่าการติดเชื้อในร่างกายของคนเรานะคะไม่ว่าจะติดเชื้อที่อวัยวะไหนก็ตามแต่ถ้าหากว่าเป็นการติดเชื้อรุนแรงมันก็จะมีการติดเชื้อเข้าสู่กระแสเลือดอยู่แล้วนะคะก็จะไปกระตุ้นให้เกิดการติดเชื้อในลักษณะของที่ทารกในครรภ์ได้นั่นเองนะคะอันนี้คือพูดแบบคร่าวๆให้เห็นภาพนะคะเพราะฉะนั้นการติดเชื้อใดๆก็ตามในร่างกายในช่วงของการตั้งครรภ์เนี่ยสิ่งสำคัญคือเราจะต้องรักษาในเรื่องของการติดเชื้อให้หายให้เร็วที่สุดเพื่อสุขภาพของเราด้วยนะคะและเพื่อป้องกันการติดเชื้อไปถึงทารกในครรภ์ด้วยค่ะ แล้วก็ในส่วนของยาน้ำแก้ไอนะคะพวกมะขามป้อมอะไรพวกนี้ค่ะก็ลองดูข้างขวดนิดนึงถ้าไม่มีแอลกอฮอล์เป็นส่วนประกอบนะคะสามารถที่จะใช้ได้ก็คือสามารถรับประทานได้เอามาจิบก็ได้เอามาแบบกินเช้าเที่ยงเย็นทีละหนึ่งช้อนโต๊ะอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะสามารถใช้ได้อย่างปลอดภัยแต่ว่าต้องดูกลุ่มที่ไม่มีแอลกอฮอล์เป็นส่วนผสมนะคะ โอเคค่ะของคุณเอกวิทย์มีให้ข้อมูลเพิ่มเติมด้วยว่าในส่วนของโรคซึมเศร้าที่เป็นเนี่ยคุณหมอบอกให้หยุดทานนะคะก็ใช่ค่ะคือถ้าเป็นกลุ่มยาที่รักษาโรคซึมเศร้าเนี่ยโดยมากถ้าเกิดว่าตัวโรคของเราไม่ได้รุนแรงจริงๆนะคะคุณหมอมักจะให้หยุดรับประทานยาไปก่อนเพราะว่ากลัวว่ายาจะไปมีผลในเรื่องของสารสื่อประสาทในทารกอะไรประมาณนี้นะคะแต่ถามว่าถ้าเรามีอาการรุนแรงนะคะหรือมีอาการถึงขั้นที่อาจจะเป็นอันตรายต่อชีวิตของเราค่ะคุณหมอก็อาจจะพิจารณาในเรื่องของการใช้ยาได้เหมือนกันแต่ยังไงหมอก็ส่งกำลังใจให้นะคะอยากจะให้คุณแม่นะคะมีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะไม่ว่าจะเป็นสุขภาพทางร่างกายแล้วก็จิตใจด้วยค่ะเพื่อที่เราจะได้ตั้งครรภ์ได้อย่างเรียกว่ามีความสุขนะคะแล้วก็คลอดน้องออกมาแล้วก็แข็งแรงทั้งคุณแม่และน้องเลยค่ะ